ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບເຮົາເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກມາຮອດກໍຊິໄປຫາຢາມກັບຕູນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກັບຕູນທີ່ອີ່ພໍ່ເຊີໄວ້ນະ. ໄປຢາມກັບຕູນກັບສາວວັນຄຳເພິ່ນ. ໄປນັ້ນເລີກກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງວ່າມັນຊິຖືກຫຼືບໍ່ນະ. ສະບາຍດີເດີ. ກະຍັງນ້ອຍເພິ່ນນະ. ໄປ ໄປຢາມກັບໄປ. ຍ່າງໄປ. ວັນນີ້ກໍມາຢູ່ຖຽງໄຮ່ເຂົາພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມາຮອດກໍຊິໄປຫາຢາມກັບຕູນກ່ອນ ພໍໄດ້ກິນງ່າຍຫຼືບໍ່ ມັນຊິຖືກຫຼືບໍ່ນະ. ໄປກັບສາວວັນຄຳເພິ່ນ ເພິ່ນກໍພາຍກະຍັງນ້ອຍໄປ ພາຍກະຍັງນ້ອຍເພິ່ນ ກະຍັງນ້ອຍພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນສານເຮີ ໄປເຊີມັນຖືແຫ່ພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຜືອນະ ເຜືອນະ ນົມ. ໄປ ຍ່າງໄປ. ວັນນີ້ກໍມາຮອດໄຮ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນຮອດບ່ອນເຮົາເຊີກັບນະ. ກັບຕູນເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບຕູນເຮົາກໍໄປຖືຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຕູນເຮົາກໍເຊີໃນນີ້ ແລ້ວກໍຂີ້ດິນຖົມໄວ້ກໍໄປຖືພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວກໍເມືອກ່ອນ ກັບຕູນເຮົາກໍບໍ່ຖື ກັບເຮົາກໍໄປຖືຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ກໍຊິໄດ້ມາເອົາມາຖືແຫ່ກ່ອນ. ດຽວຄ່ອຍນ້ອງສາວຄັນຄຳເປັນປິດ. ດຽວສາວຄັນຄຳເປັນປິດພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງນ້ອຍໄປກະ.
ໂອ້ຍ
ເຊີກະຍັງເທີດ.
ເອົາເບິດກ່ອນ. ໂອ້ຍ.
ຫື? ມາກິນພະ
ບໍ່ກິນສົ້ມ
ກິນສົ້ມ ກິນແມງ.
ກິນແມງ.
หาว่าไม่ หาว่าไม่ หาว่าไม่ก็
คาบเพื่อปะนะ
ขนม
ขนมแม่นเหมิดละ
ด้วยจีมัน
เหมิดแล้วทิมเดิด หลายแล้วบ่ เสื้อไปแห่หลายบ่ล่ะ หลายบ่ ปะเมื่อ
ต้นนะ
หืม
หอมต้นนะ
ต้น สิได้ยามกลับเอามาทุแห่แล้วก็สิได้มื้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มีก็ได้มาเอาเถงแล้วพี่น้องเอ้ย จะเป็นจี้ไปแล้วดอก กลับตูนกับไปถือซ้ำ จี้เพิ่ย
ที่หนึ่ง
จี้หนุ่ม มาเชิญนะ
มาแต่เฮ้อ
น้องมาตะบ้านพี่น้องเอ้ย
แต่บ้าน ลองเบิ่งใส่ขี้มันออก ยันเมา
ฉันเมา
ขี้มันก็ใส่ออกอากาตี
สงสัยหนูแดงมาตะป่าเลยเนาะ หนูมาตะป่าพี่น้องเอ้ยกับตุงกับไปถือซ้ำสงสัยเราจะได้กินหนูเวลาก็เว้นกะ หนูค่อยเอามาตะป่าเมื่อวานนี่พี่น้อง ยังไม่ทันได้จี้นะ ยังไม่ทันได้หนาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศมันหนาวนะ
หนาวเย็นมีหนาว ก็มันฮ้อนน่ะทิ่มมาแล้วหนูเนี่ย อะไรแต่ว่านี่นะ
มาครับสงสัยเขาน้าสาวยัดใส่ตู้เย็นแน่คืนเนาะ
มันมีเย็นนะว่าสิครับพี่เชื่อ คืนนี้มันหนาว
ยัดเลิกกินนะ
ไอ้ก้อย
ก้อยเอา เอ็ดประคำนะ หมอกเพอ หมอกเม่น
อยากแพ้
เลิกหนังข้างในเฮ้ย เลิกหนังเลยอย่าไปปิ้งเบานี่
เดี๋ยวปิ้ง ปิ้งคักแม่มนะเขามาพัก ก้อย
เมนูก้อยมันนี่ก็พี่น้องเอ้ย ไปปิ้ง แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ไปปิ้งมานี่
พี่เลิศแล้วนะ ชุกแล้วบ่ ชุกแล้ว หนูก็ปิ้งเนี่ยเนาะ พี่เลิศ
มันก็ปิ้งหนูเฮาพี่น้องเอ้ย มันสุกกะเฮาก็สิไปพักก้อยพี่น้อง เฮาก็สิได้พักก้อยก่อนพี่น้องเอ้ย มากิน มากินนี่ลูก ลายันเมาลูก
กินจังน้อย กินกับข้าวไหม เมาได้เลย เก็บข้าว
ส่วนหลายหนูยามนี้มักเมาพี่น้อง แต่คันเฮาได้ตูนนี่เฮาสิไปกินนะหนูนี่ แต่เฮาบ่ได้ตูนพี่น้อง กลับตูนมันก็ไปถือ เฮาก็เลยมากินหนูนะ
พักได้เฮละโตบ่หนูนะ เพลงน้อยเนาะ
เพลงมาน้อย
พักหลายก็มันเฮเนาะ เพลงนี้น้อยนะ
นี่ก็เอาเสาไข่เป็นกอยไปน้องค่อยๆพักแล้ว
คันแล้วคุณชื่อ
กินปลาข้าม หืม กินไปเลย กินเม่นบ่ จนแน่น้องนะ จะเอาเพชรเสิร์ฟไปหน่อย นี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเราก็เสียได้ไปกินมันก็ ก้อยหนูเฮา พี่น้องข้าวเดียวบัดนี้ ก้อยหนู
จับ
ใช่ป่ะ ก้อยก็สิได้กินก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็สิจิ้มก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บเอ้ย เพื่อความแซ่บบ่ ฮะก็ขอตัวกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย